หนึ่งจะให้แคปหน้าจอลูกค้าจะเอาไหมอะรัฐบาลไทยตัวเน้นอะช่วยหนึ่งหน่อยอีกแค่1,000 คนเอง 21,000 คนดูอีกแค่ 1,000 คนกดเพิ่มเพื่อนแล้วกดลิงก์เข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อนแค่นี้ลูกค้าอีกแค่ 1,000 คนลูกค้าได้แคปรัฐบาลไทยแหละ ลูกค้าได้แคปรัฐบาลไทยแล้วหนึ่งทำเลขให้ลูกหนึ่งกว่าหนึ่งจะหาแนวทางให้ลูกค้ายากมากลูกค้าทำแค่นี้ลูกค้าได้แนวทางเลยลูกค้าง่ายกว่าหนึ่งเยอะเลย นะคะ หนึ่งลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วฟังให้ดีค่ะ 21,900 คนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนให้หนึ่งหน่อย นะคะใครไม่มีที่ซื้อที่แทงฝากบ้านหวยเฮงด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะแม่แสงเดือนขอบคุณนะคะอ่ะเราต่อ ทีเนี้ยหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์หนูจะสร้างเนื้อได้ไหมอาจารย์ว่าเดี๋ยวจะมี ถ้าเราเดินไปอ่ะแล้วเราถ้าเราไปไหนก็ตามแล้วเรารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆเข้ามาแปลว่าเขามาขอส่วนบุญให้เราอ่ะอุทิศส่วนบุญของเราอ่ะให้เขาเลยให้เขามาอนุโมทนาบุญกับเราเพราะเขาไม่มีบุญเขาเป็นสัมภเวสี โอ้ขนลุก เขาเป็นสัมภเวสี ตัวเน้นรอแป๊บหนึ่งนะคะตัวเน้นรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้แคปตัวนี้ก่อน มา ตัวเน้นเดี๋ยวให้แคปรอแป๊บหนึ่งลูกค้า ขอลีลาหน่อยนะเพราะว่า วันนี้ไปได้มาแล้วพอทุกคนได้แล้วทุกคนก็จะแบบกรีดการ์ดสมัตแบบกรีดการ์ดอะ ลูกค้าขาหนึ่งเน้นตัวนี้ตัวเดียวงวดนี้นะเน้นตัวนี้แหละหางเดียวแล้วก็รอเลขธูปปู่ส่วนไอ้ที่ว่าตัวเน้นนะคะตัวเน้น3หางอะรอแป๊บหนึ่งนะไอ้ตัวเน้นเลข2ตัว2ตัวมันจะมี3หางใช่ไหมคะเลขของ1 2หางใน2หางคืออยู่ในนี้แต่อีกตัวหนึ่งที่ได้มาจากอาจารย์เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหน้าจอรอสักครู่เดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปหน้าจอรอสักครู่รัฐบาลไทยงวดนี้นะคะหนึ่งขอฟัน2รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16เมษายน2564ขออนุญาตฟันที่2ฟันที่2ขอเน้นที่2ชอบ2ลูกค้าฟังหนึ่งนะหนึ่งไม่สนใจคำพูดของคนที่ไม่ได้รู้จักหนึ่งไม่ได้ติดตามหนึ่งเพราะลูกเพจหนึ่งคนที่รู้จักหนึ่งติดตามหนึ่งจะรู้ว่าหนึ่งไม่ใช่คนที่นั่งไลฟ์สดหนึ่งรอบแล้วให้หนึ่งเลข หนึ่งไม่ได้นั่งไลฟ์สดรัฐบาลไทย10รอบแล้วให้10เลข หวยลาวงดเหรอ ลาวงดเหรอแม่เอาดีๆ ใบนี้ก็คือใบสรุปนั่นเองนะคะวันนี้ไปหาอาจารย์มาแล้ว จริงๆแล้วว่าหนึ่งจะมีเลขเน้นทุกงวดใช่ไหมคะเป็นเลขที่เหมือนกับ ขอจากอาจารย์มาได้จากอาจารย์มาเงี้ย ขอจากอาจารย์มาแต่คืออาจารย์นะไม่ได้ให้หวย นะคะนอยวีรูสี่มาบนล่างเลยค่ะแม่ดี10 บาทยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะลูกค้าขารอบปกติไม่มา มารอบไหนเนาะแป๊บนึงดูก่อน มารอบวีอย่างเดียว มารอบวีอย่างเดียวบนล่าง ตอนนี้ยี่กี่กำลังไหลสวยๆเลยค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไปหาอาจารย์มาแล้วนะคะแล้วก็วันนี้ ลงสรุปแล้วนะคะรัฐบาลไทยว่าให้อะไรบ้าง นึกว่าจะได้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ฟังนะคะ เลขธูปสมาชิกในกลุ่ม VIP จะต้องได้เลขธูปก่อน เพราะงวดนี้หนึ่งยังไม่ได้จุดธูป หากหนึ่งจุดธูปหนึ่งจะลงให้ในกลุ่ม VIP ก่อน ใครที่อยู่ในกลุ่มปลอมกรุณาอย่ามาโวยวาย มีอะไรยังไม่ได้ปล่อยอีกอ่ะ ครบแล้วปะ ครบแล้วเนาะ ใคร CF อะไรแล้ว CF แล้วทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยค่ะโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1จะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มในกลุ่มหนึ่งมีแนวทางวางไว้ให้ลูกค้าทุกหวยและทุกหุ้นเลย ใครชอบเล่นอะไรเล่นลูกค้า ใครอยากเข้ายี่กี่พารวยนะคะยี่กี่ของเว็บพารวย แจ้งแอดมินในกลุ่มได้เลย นะคะเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้าจะพาเข้า มา แคปหน้าจอรัฐบาลไทยกันค่ะลูกค้าขาแคปหน้าจอรัฐบาลไทยกัน แหวนปู่แป๊บหนึ่งค่ะแหวนปู่แป๊บหนึ่งค่ะลูกค้า แหวนปู่แหวนปู่เดี๋ยวให้ดูแหวนปู่ก่อนนะแป๊บหนึ่ง แหวนปู่แหวนปู่ แหวนปู่399 บาทค่ะลูกค้าขาแหวนปู่รุ่นนี้จะ399 บาทอีกรุ่นหนึ่ง499 บาทค่ะ แหวนปู่รุ่นนี้499ค่ะจะเป็นแบบว่ามีพลอยนะคะมีฝังพลอยส่วนตัวนี้นะคะจะ399 บาทจัดส่งฟรีแถมธูปให้ค่ะลูกค้า จัดส่งฟรีและแถมธูปให้มี399กับ499 บาทนะคะแหวนปู่ใคร CF แล้วลูกค้าทักไลน์ที่1ปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วลูกค้าแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมิน1จะไล่ตอบและไล่ดึงลูกค้าเข้ากลุ่มนะคะดูดซับกับหินดำคือรุ่นเดียวกันค่ะลูกค้า ดูดซับกับหินดำคือรุ่นเดียวกันค่ะ พร้อมยังคะเราจะไปกันเลยนะคะรัฐบาลไทย ใครจะเข้ายี่กี่พารวยลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลยนะคะแจ้งแอดมินในเพจก็ได้หรือว่าแจ้งแอดมินในกลุ่มก็ได้แต่ถ้าในกลุ่มจะเร็วกว่าค่ะ แป้งกับครีมลูกค้าครีม290 บาทแป้ง199 บาทค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาให้1ค่ะลูกค้าแป๊บนึง ปรับขาตั้งกล้องขึ้นก่อน ใครแคปหน้าจอแล้วกด2ขึ้นมาให้1ค่ะ ใครแคปแล้วกด2ขึ้นมาให้หนูรัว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 เลยค่ะลูกค้าขารัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16 เมษายน 2564 ขออนุญาตฟัน2ค่ะ ขออนุญาตฟันวิ่งรูดที่2ค่ะ แหวนปรับขนาดได้ค่ะแม่เป็นขนาด free size บีบปรับขนาดได้อ้วนผอมดำขาวใส่ได้หมดเลยค่ะ บูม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  ชอบไหม ชอบไหม รูปร่างหน้าตาอย่างนี้ถามหน่อยสิพี่ชอบไหมชอบไหมไม่ใช่แหละมาเอาเฟซมาแม่จะเข้าให้เร็วๆ ถ้าไม่งั้นหนูไม่เสร็จหรอก
เดี๋ยว
มาหาเมีย
ตอนนี้
ไว้ไว้ ไว้ ลีลา ลีลาผมมีไผ่หักดอก หยอกผัว ฮะ อีกแล้วเหรอ ไม่พูดแล้วนะ
เพจพี่ติ๋ม
ไม่เอาของเมียมา โอ้ย ฟ้าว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  ฟ้าว
เอาไอ้นั้นมา
ชอบไหมชอบมาก ครีมใช้ตอนไหนคะ หนึ่งอยากให้ทาก่อนนอนเซรั่มทาตอนเช้าครีมทาก่อนนอนฮะ
ไม่ อยู่เชียงไหน
อะไร
ทางนั้นรูปอะ
อยู่เคียงนี่
ส่งมา
จงไล ไลติ
บอกว่าส่งมา
ฮะ
มาเฟซ
ส่ง ยังไงบันทึกรูปเหรอ
ใช่
อยากไปกราบองค์ปู่มาได้มากราบองค์ปู่ได้เลยมาขอพรองค์ปู่ได้เลยไม่เคยหวงเลยมาได้เลยนะคะดอกไม้ ธูปอะไรอย่างเงี้ยมีให้ทุกอย่างเลย อยากเข้ากลุ่มแม่น้ำหนึ่งแต่ถูกหลอกค่ะให้บูชาของค่ะคืออะไรอะแม่จันฉาย แม่จันฉายคืออะไร แม่ขาหนูขายเครื่องรางหนูไม่ได้หลอก แม่คุยกับสามีและเสียงสองเอ้าเหรอพี่ออสหนูต้องโอ๊ยจริงเหรอ อะไร ได้ไหมอย่างงี้ หนูอยู่กันก็มาโดนแล้วนะคะหนูก็จะเว้าสีละ